เป็นภูมิแพ้มา 20 ปี มีอาการจามคันจมูกคัดจมูกตอนกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีริดสีดวงมา 10 ปี
ค่ะ
โอ้โห สองอย่างเลย
ค่ะ
ภูมิแพ้นี่เป็น 20 กว่าปีนี่ก็คือ
20 กว่าปีก็คือว่าฝนตกก็จะจามตอนเช้ามาก็จะน้ำมูกไหลค่ะ
นอนห้องแอร์หรือเปล่าฮะ
นอนค่ะ
นอนห้องแอร์ตื่นเช้ามาก็จาม
ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมฮะสายๆหรือว่า
สายๆค่ะพออากาศมันค่อยยังชั่วหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะ
แล้วพอเวลาเป็นนี่รุนแรงแค่ไหนครับ
อะไรนะคะ
เวลาเป็นจามคัดจมูกแต่ละวัน
ค่ะทุกวันค่ะ
แล้วมีหลังจากนั้นอาการจะรุนแรงไหมเช่น ตาแดง
คันคันตาจ้ะคันตาค่ะ
คันตา แล้วทำยังไงครับ
ก็คือไปหาหมอแล้วก็ให้กินยาแก้แพ้ค่ะ
ก็ทานยาแก้แพ้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ต้องทานอย่างนี้มา20 ปี
ใช่ค่ะแล้วก็
ทุกวัน
ทุกวันค่ะแต่ต้องหัน ตอนหลัง
ตั้ง
ตอนหลังมาหันมาทานวิตามินซีค่ะ
อืม
ค่ะมีเพื่อนแนะนำคุณหมอเภสัชแนะนำก็เลยทานวิตามินซี
แล้วช่วยได้ไหมครับ
ระยะหนึ่งอะค่ะ
ได้ระยะหนึ่งอ๋อก็พอประทังไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วริดสีดวงนี่เป็นมา10 ปี
ค่ะ
รุนแรงไหมครับ
รุนแรงค่ะบางคือถ้าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาก็คือ ยืนก็คือนั่งนั่งไม่ค่อยได้อะค่ะ คือมันเป็นเยอะค่ะ
อ๋อเป็นหนักเลย
ใช่ค่ะ
เคยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกเป็นริดสีดวงทวาร
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือรุนแรงแค่ไหนฮะ
มันมีหัวออกมาสองหัวค่ะ
อืม
เขาให้ตัดแต่กลัว
อ๋อคุณหมอแนะนำให้ตัด
ใช่ค่ะแต่กลัวค่ะแต่ไม่ตัด
แต่เราไม่ตัด
จ้ะ
แล้ว จะทำยังไงฮะมัน
ก็คือมัดมาทานอาหารเองอะค่ะก็คือไม่ให้ท้องผูก
อ๋อมาปรับพฤติกรรมในการทานอาหารเองทานที่มีเส้นใยมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ อะพะ ค่ะ
อ่าฮะ แล้วเห็นบอกอะไรนะมีของแสลงก็จะทำให้เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะพวกหน่อไม้ดองพวกเนื้อทอดก็จะทานไม่ได้ค่ะพวกนี้
พอทานปุ๊บจะเป็นขึ้นมาอีก
เป็นทันทีเลยค่ะ
เอออันนี้แปลกครับอาจารย์ เป็นไปได้เหรอฮะ
ทานอะไรนะฮะ
คือของคุณลำไพเนี่ยเป็นริดสีดวงทวารอยู่แล้วแต่พอมื้อไหนมีหน่อไม้ดอง
ใช่ค่ะ
เนื้อทอด จะมีอาการรุนแรงขึ้นมา
ย่อยยาก เนื้อทอดย่อยยาก
ก็ไม่รู้นะอันเนี้ยไม่กล้าฟันธง
อ๋อฮะแต่ริดสีดวงทวาร
แต่ว่าแต่ริดสีดวงทวารเนี่ยจริงๆเขาจะให้ทานอาหารอ่อนอาหารที่มีไฟเบอร์ที่เป็น
อืม
soluble fiber อะไรเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เวลาถ่ายเนี่ยมันไม่ไปกระทบกระแทกกับตัวริดสีดวงเพราะว่าถ้ามันยิ่งกระทบกระแทกมันจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
แล้วหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วท้ายที่สุดมันก็จะแตกออกมาเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไอหัวพวกนี้มันคืออะไรฮะ มันเป็นเนื้องอกหรือว่ามันเป็นเศษอะไร
คือ ไม่ใช่ค่ะ มันเป็น มันเป็นคน <laughs> ไม่ใช่มันเป็นหลอดเลือดดำ
อืม
หลอดเลือดดำที่มันป่องตัวออกมา ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการเสียดสีเวลาเราท้องผูก คือเวลามีก้อนอุจจาระแข็งๆมันเสียดสีอยู่ตลอดเวลา นะฮะมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ป่องตัวออกมาเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมา
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งถ้าท้องเสียอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดริดสีดวงทวารได้เช่นกัน
อ๋อ
เพราะว่ามันมีอาการระคายเคืองอยู่
อืมอืมแล้ว10 ปีก็ทนมาอย่างนี้ตลอด
ทนค่ะ
ว้าก็คือเดี๋ยวก็ถ่ายก็จะมี
ค่ะ
มูกเลือดออกมา
ไม่เป็นถึงกับมูกเลือดค่ะแต่จะเป็นติ่งออกมาข้างนอกค่ะ
แล้วคุณหมอก็มีวิธีรักษาคือต้องให้ตัดแต่คุณไม่ตัด
ใช่ค่ะ ไม่ตัดค่ะ
แล้วทนมา10 กว่าปี
ค่ะ
แล้ววันวันดีคืนดีทำไมถึงรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะหายไม่อยากจะเป็น
ก็คือว่าเหมือน มีพี่เขาแนะนำอะค่ะแนะนำ
อืมอืม
ก็เลยมาทานค่ะ
อยากหายอะไรก่อนจริงๆเป็นทั้งภูมิแพ้เป็นทั้ง ริดสีดวงทวาร
จริงจริงๆอยากหายภูมิแพ้ก่อนค่ะ
อ๋ออยากหายภูมิแพ้
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ริดสีดวงนี่คือเป็นผลพลอยได้คือ
คือไม่คิด
ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะหาย
ไม่คิดว่าจะหาย
ค่ะ ภูมิแพ้นี่ไม่มันหายไปเลยแต่มารู้อีกทีริดสีดวงมันยุบไปรู้ว่าริดสีดวงตัวเองหายแต่ภูมิแพ้ไม่ทราบภูมิแพ้คือแบบว่ามันหายไปตอนไหนไม่รู้ค่ะ
ไม่ทันได้สังเกต
ใช่ค่ะ
แต่รู้จริงๆก็คือริดสีดวงหายไป
ใช่ค่ะ
การภูมิแพ้มันต้องหายไปก่อนแน่นอน
ครับ
นะครับ ไม่หายแสดงว่าติดเชื้อละ ติดเชื้อในโพรงจมูกละ
อืม
เพราะว่ามันมีลักษณะของการลดลงของ
อืม
T ลดการอักเสบลง
ครับ
TH2 ลดลงนะครับ แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือด โดยสารที่อยู่ในแคปซูลนี่เองนะ
อืม
จะเห็นว่า <coughs> คนที่เป็น varicose vein ก็เหมือนกันนะ เลือดขดเส้นเลือดขอดนะครับอันนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะคล้ายๆกันเส้นเลือดขอดที่ของเส้นเลือดดำที่อยู่ที่ทวารหนักที่ตรงนั้นก็ได้นะครับ
เส้นเลือดขอด นะวันก่อนมีคนถามเหมือนกัน อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น การไอ้เส้นเลือดขอดเหล่านี้มันจะหายไปดีขึ้น แล้วรวมทั้งไอ้ริดสีดวงก็จะหายไปด้วย ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ทำให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็การอักเสบลดลง
อืม
จากการที่มีการเพิ่มขึ้นของ T helper 1 แล้วก็ T regulator
ครับ อืม
แล้วก็ไปกด TH2 ให้มันลดลงครับ
ครับเล็บสีดวงที่หายไปนี่ไม่ใช่ว่าขาดไป ใช่ไหมฮะอาจารย์
คือมันเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนั่นแหละนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็มี เนื่องจากเราต้องถ่ายอุจจาระอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วมันเกิดการเสียดสีเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดการอักเสบ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าหัวใหญ่หรือมีหลายหัวเนี่ยนะฮะที่หมอแนะนำให้ผ่าตัดนะฮะบางทีเขาใช้วิธีผูกเอาก็ได้
อืม
ผูกแล้วให้เลือดไม่ไปเลี้ยง แล้วเนื้อตรงนั้นก็จะตายมันก็จะหลุด หรือเขาก็จะมียา ยาที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็หดตัว
กลับเข้าที่
กลับเข้าที่
อ่า
อันนี้ก็จะช่วยรักษาในกรณีที่หัวริดสีดวงไม่ใหญ่
อืม
แล้วก็มีไม่เยอะ
ครับ
มันก็จะใช้ได้
อย่างกรณีของคุณลำไพน่าจะกลับเข้าที่
ค่ะน่าจะใช่ค่ะ
น่าจะใช่นะก็ทำให้การขับถ่ายเป็นปกติ
ใช่ค่ะ
ลองกลับไปทานหน่อไม้ดองอะไรดูยังฮะ
ลองแล้วค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ภูมิแพ้ตอนนี้เป็นไงฮะ
ก็หายไปแล้วค่ะ
ไม่จามเลยเหรอฮะ
ไม่จามเลยค่ะเช้ามาก็หลับลึกขึ้นนอนนอนหลับสนิทขึ้นค่ะ
อ๋อกลางคืนก็นอนหลับสนิทขึ้น
ใช่ค่ะ
เช้าตื่นสายเลยสิฮะ
ไม่ค่ะตี 5:30
อ๋อตื่นตี 5ด้วยเออแต่ไม่จามไม่คัดจมูก
ค่ะ ไม่จามไม่มีคัดจมูกค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังรับประทานเหมือนเดิม
รับประทานค่ะ
อย่างนี้ต้องทานไปตลอดไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าอยากจะสวยตลอดก็ทานไปตลอด
ไม่ห้ามนะฮะเออเดี๋ยวมีผมมีคำถามต่อว่าหลายคนย้ำจังอาจารย์ถามมาเลยเอ๊ะทำไมทานแล้วสวย
อ๋อก็ตอบได้ทันทีเลยครับสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้
นี่อ่ะเอาของแถมไปอีกหนึ่งอย่างด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยครับคุณลำไพครับ